สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ ภาคเรียนนี้นะคะ ก็เป็นภาคเรียนที่2นะคะ ก็พบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูกิ๊กนะคะจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ คาบเรียนแรกนะคะ เวลา 8:30 ถึง 9:30 นะคะ วันนี้ครูกิ๊กก็จะมาสอนเรื่องการเกิดเสียง เด็กๆรู้ไหมว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในบทเรียนนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกัน เสียงนะคะ และการเคลื่อนที่ของเสียงเด็กๆเห็นไหม เขาบอกว่าเสียงและการเคลื่อนที่ของเสียง เด็กๆดูนะ เสียงและการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ เขาบอกว่าเด็กๆมาดู เขาบอกว่า แป๊บนึงนะ เขาบอกว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ และเคลื่อนที่แพร่กระจายออกไปทุกทิศทาง ฟังนะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ และเคลื่อนที่แพร่กระจายออกไปได้ทุกทิศทาง ตัวอย่างของแหล่งกำเนิดเสียง ลองง่ายๆดู เด็กๆดูนะ เด็กๆดู <coughs> เด็กๆเราเอามือจับที่คอนะคะ ตอนที่นักเรียนยังไม่พูด คอเราจะยังไม่สั่นใช่ไหมลูก แต่เมื่อนักเรียนเอามือจับที่คอ แล้วนักเรียนลองพูด เนี่ย คอจะสั่น แสดงว่าเสียงเนี่ยที่เราพูดออกมาเกิดจากการสั่นสะเทือนของ วัตถุนั่นเองนะคะ แล้วก็เสียงเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางเลย เด็กๆลองสังเกตไหมว่า เวลานะคะครูสอนนักเรียนนะคะ อยู่หน้าห้องเรียน แต่นักเรียนนั่งข้างหน้าตรงกลางข้างหลัง เด็กๆก็สามารถได้ยินคุณครู เพราะว่าทำไมลูกเสียงมันแพร่กระจายไปได้ทุกทิศทางเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาข้างหน้าข้างหลังนะคะ เรามาดูกันนะคะ ตัวอย่างของแหล่งกำเนิดเสียงเช่นอะไรบ้าง ตัวอย่างของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ เช่น เสียงตีกลอง เด็กๆดูนะ เสียงตีกลองนะคะ เสียงตีกลอง เสียงนาฬิกาปลุก เสียงแมวร้อง อันนี้ก็เรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียง แม้กระทั่งเสียงของคุณครูก็เป็นแหล่งกำเนิดเสียง เสียงของฟ้าผ่า ฟ้าร้องนะคะ เสียงเคาะโต๊ะ อันนี้ก็เรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงเหมือนกันนะคะ จำง่ายๆนะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ แล้วก็เสียงเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทางเลยนะคะ ต่อมา <coughs> คุณครูจะมีคลิปวิดีโอเรื่องทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงให้เด็กๆดูนะคะ เรามาดูกัน เด็กๆดูนะคะ เด็กๆเห็นไหมภาพเมื่อกี้ <coughs> คือภาพผู้ชายตีกลองใช่ไหมผู้ชายตีกลองดูนะ แล้วผู้หญิงสองคนอยู่ข้างๆ เห็นไหมคะ วงสีเหลืองๆตรงนี้คือ การแพร่กระจายของเสียง เมื่อผู้ชายตีกลองเสียงมันก็จะทำไมคะ กระจายไปทางไหนคะ เป็นวงกลมเลยเป็นทุกทิศทางเลยเห็นไหม ผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็จะได้ยินเสียง ผู้หญิงคนนี้ก็จะได้ยินเสียง เพราะว่าเสียงเคลื่อนที่ทำไมคะ เคลื่อนที่แพร่กระจายไปได้ทุกทิศทางเลยเนาะ ต่อมานะคะ คุณครูก็จะมีใบงานนะคะ เรื่อง <coughs> การเกิดเสียงให้เด็กๆลองทำดูนะคะ เรามาดูให้เด็กๆนะคะ หยิบแบบฝึกหัดเล่มสีชมพูขึ้นมานะคะ ของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เด็กๆก็จะเจอเปิดไปที่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะเจอหน้านี้ขึ้นมานะคะ เรื่องการเกิดเสียงเนาะ เราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆจะได้ไม่มีการบ้านนะคะ เรามาดูอันแรกกันก่อน เขาบอกว่า คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เด็กๆดูนะคะ จากภาพแหล่งกำเนิดเสียงคืออะไร ผู้ชายคนนี้ทำไมคะกำลังฟังเพลงอยู่ แสดงว่าแหล่งกำเนิดเสียงคือ อะไรลูก แหล่งกำเนิดเสียงคือ อะไรคะ แหล่งกำเนิดเสียงคือ หูฟังนั่นเองนี่เห็นไหมคือหูฟัง คือหูฟัง ต่อมาเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น อันนี้ครูยังไม่สอนเนาะ เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็คือ เช่น เสียงฟ้าผ่ามันเกิดขึ้นเอง เสียงนกร้องนะคะ พวกนี้จะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เสียงตีกลอง เสียงเปิดเพลงนะคะ พวกนี้นะคะ เรียกว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ฟังเพลงแสดงว่าเป็นเสียงที่อะไรลูก เป็นเสียงที่ อะไรคะ ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ให้เด็กๆวงไปเนาะ ต่อมานะคะ นักเรียนควรฟังหูฟังเป็นเวลานานๆหรือไม่ เด็กๆลองคิดสิ เด็กๆควรฟังหูฟังเป็นเวลานานหรือไม่ จะตอบว่าอะไรลูก ไม่ควรนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้หูหนวกได้เนาะ เพราะว่าเราฟังเสียงเพลงนานๆ ใส่หูฟังนานๆ มันก็จะทำไมคะ ทำให้เราเนี่ยอาจเป็นหูหนวกได้ถ้าเราฟังนานๆนะคะ ให้เด็กๆตามเขียนกันตามคุณครูไปเลยนะ ไม่ควรนะคะ เพราะอาจทำให้หูหนวกได้นะคะ ต่อมานะคะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนี้และบันทึกผลการสังเกตลงในตาราง เขาบอกว่ากิจกรรมนะคะใช้มือสัมผัสบริเวณลำคอเหมือนที่ครูบอก ขณะไม่ออกเสียง มีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่รู้สึกถึงการสั่นของลำคอ แต่ถ้าครูบอกว่าให้นักเรียนเอามือสัมผัสที่ลำคอแต่คุณครูนี้แล้วนักเรียนลองพูดดูทำไมคะลูก ลำคอทำไมลูก สั่นนะคะเด็กๆก็เติมลงไปเลยว่า รู้สึกถึงการสั่นของลำคอนะคะเด็กๆเติมตามคุณครูไปเลยนะ ต่อมานะคะข้อที่2ใช้ไม้เคาะส้อมเสียง เด็กๆเคยเห็นไหมไม้เคาะส้อมเสียงสมมติว่าเหมือนส้อมอะถ้าไม่มีไม้อะ เป็นส้อมก็ได้แล้วนักเรียนเราเอาช้อนเคาะส้อม ส้อมเสียงเนี่ยไม่สั่นสะเทือนจะเป็นยังไงลูก ก็จะทำไมไม่เกิดเสียงแต่เมื่อนักเรียนเอาช้อนเคาะที่ส้อมสมมติว่าเราไม่มีส้อมเสียงนะลูกเอาส้อมเนี่ยถือไว้แล้วเอาช้อนเคาะที่ส้อมมันจะเกิดอะไรลูก เกิดเสียงนั่นเองนะคะเกิดเสียงนะ ต่อมานะคะ3ใช้มือเคาะกลองหรือไม้ตีกลองถ้ากลองไม่สั่นสะเทือนแสดงว่ามันเกิดเสียงไหมสมมุติว่าเรามีกลองแล้วเราถือไม้ไว้แต่เรายังไม่ทำไมคะไม่ตีกลองแสดงว่ากลองทำไมลูก ก็ไม่เกิดเสียงนะคะแต่ถ้าสมมุติเราตีกลองไปปุ๊บหน้ากลองมันสั่นเลยสั่นเลยแสดงว่ามันทำไมลูก มันเกิดเสียงแล้วนะคะมันเกิดเสียงแล้วนะเด็กๆก็เลยเติมตามคุณครูไปเลยนะคะเติมตามคุณครูไปเลย ถ้าใครทำไม่ทันกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะหรือว่ากด stop ได้นะลูก อันนี้นะคะก็คือเป็นใบกิจกรรมนะคะ ต่อมาเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีนะคะให้สวยงามนะแล้วส่งถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยในไลน์นะคะคุณครูจะได้เป็นการเช็คชื่อว่าเด็กๆได้ทำใบงานวิทยาศาสตร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ก็จบแล้วนะคะเรื่องการเกิดเสียงเนาะก่อนที่เราจะเจอกันในคาบเรียนหน้านะคะให้เด็กๆนะเข้าไปในช่องของครูกิ๊กนะคะว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กเด็กๆก็จะเจอช่องครูกิ๊กขึ้นมานะคะให้เด็กเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ครูกิ๊กด้วยนะคะเด็กๆจะได้ไม่พลาดในการแจ้งเตือนที่จะเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนั่นเองนะคะแล้วไว้พบกันใหม่นะคะคาบเรียนหน้านะลูก สวัสดีค่ะบ๊ายบาย